ท่านเพื่อนสันธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัทสำหรับคืนนี้ที่กำลังบันทึกอยู่นี่เป็นคืนของวันที่9ตุลาคม2,526สําสหำหรับวันนี้ที่พูดมาแล้วก็จบเรื่องราวขาองทุมบริกาสูตร ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับมิโครทปพปิภาชกแต่ว่าในตอนท้ายเรื่องพระองค์ทรงตรัสว่าถ้าบุคคลใดปฏิบัติเข้าถึงแก่นความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอนองค์สมเด็จพระจินวรทรงยืนยันว่าถ้าปฏิบัติต่อไปตามขั้นของอริยสัจ ถ้ามีบารมีแก่กล้าจะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจวันถ้ามีบารมีอย่างกลางจะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจเดือนถ้ามีบารมีอย่างอ่อนก็จะได้บรรลุอรหันต์ภายใน7ปีตอนนี้ระบรรดาท่านพิสุสมมเณีทั้งหลาย และบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องหันเข้ามาสนใจกับอริยสัจคำว่าอริยสัจนี่หมายความแบบเป็นสัจจะอันหนึ่งที่ทำคนให้เป็นพระอริยเจ้าสัจจะหมายถึงความจริงคือบุคคลที่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ต้องยอมรับความจริง ความจริงที่ยอมรับถอยไว้ได้ก็คือทุกข์การเกิดเราพบกับความทุกข์เป็นความจริงอันหนึ่งและสิ่งที่เราให้ทำให้เราเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะอาศัยสมุทรไทยคำว่าสมุทัไยได้กตัญหาวันนี้ก็มาพูดถึงทุกข์กันเท่านั้นก็พอ ถ้าบุคคลใดเห็นทุกบุคคลบุรณะผู้นั้นถือว่าเห็นอริยสัจบุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นเชื่อว่าเห็นนิพพานสำหรับทุก์ขได้ความเกิดเหตุที่ทำให้เราทุก์ได้ความเกิดอย่างเดียวถ้าเราไม่เกิดก็ไมีไม่มีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดความทุก์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเกิดมาแล้วขอได้โปรดช่วยพิจารณาให้ดี <c oughs> ว่าเราต้องพบกับอะไรบ้างสิ่งที่เราจะพบจัดว่าเป็นนามธรรมาหรือว่ามันจะเป็นรูปธรรมก็ช่างเถอะถ้าพนเข้นพูดไปพูดมาก็จะเถียงกันนั่นก็คือความรัก เมื่อเราเกิดมาแล้วเราต้องพบกับความรักพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนความเศร้าโศกเสียใจมีที่นั่นความรักมีที่ไหนภัยอันตรายมีที่นั่นรวมความว่าสิ่งที่เราทำให้เราทุกข์ก็ได้แต่ตัวเกิด เมื่อเกิดแล้วมันต้องมีความรักน,นี่ความรักทำให้ทุกข์ขอพูดทุกขอย่างเดียวถ้าเรามีบิดามันดาคนทุกคนต้องมีพ่อมีแม่ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่รู้จะเกิดมาอย่างไงน,นี่คนที่มีพ่อมีแม่เรามีพ่อมีแม่นะพ่อแม่ท่านทุกพ่อเราเราอาจจะไม่เห็น แต่ว่าเราก็ทุกจะเนื่องจากท่านเหมือนกันถ้าเราเป็นคนดีเรามีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ก็ทุกน้อยหน่อยแต่ถึงยังไงก็ดีชีวิตของเราท่านก็ทุกเพื่อเราทั้งชีวิตแต่ว่าเราจะทุกเพื่อท่านก็อนหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นมา <c oughs> มีสติปัญญาพยายามโน่นทำนี่ได้บ้างก็สามารถจะช่วยบิดามารดาให้มีความสุขงานการทุกอย่างที่เราทำเพื่อท่านมันเป็นงานการเพื่อความทุกข์เพราะเราต้องทุกข์เข้าไปทำมีความเหนื่อยมีความยากบางครั้งก็ต้องปันปานตรายอดหลับอดนอน เพื่อได้มาซึ่งทรัพย์สินนี่รวมความว่าเรามีพ่อมีแม่เราก็ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่แต่คนที่ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่เนี่ยพทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นคนดีมีความกตัญญูรุกคนเรื่องความกตัญญูยกไปเอาความเป็นทุกข์กันก็นแล้วกันถ้าบิดามารดาท่านป่วย เราก็ต้องเพิ่มทุกหนักต้องหาหมอมารักษาหายาาให้บริโภคเพื่อกําจัดโครคไยไข้เจ็บการหามาต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินทองเงินทองกว่าจะได้มาก็แสนหนักมีความลำบากยากเข็นแต่ก็อย่าลืมนะเท่าที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้เป็นคนอกักตัญยูไม่รู้คุณคน แต่ว่าจงทราบบวิดามันดาท่านทุกข์เพื่อเราหนักกว่านี้มากท่านทุกข์เพื่อเราตั้งแต่เราอยู่ในคันเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าคนที่เคยมีลูกจะรู้สึกว่าเริ่มตั้งคันมันมีทุกข์ขนาดไหนพอลูกออกมายังเดินไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้ บิดามันดาต้องทุกต่อใจใส่เป็นกรณีพิเศษเหนื่อยกายคนแล้วเหนื่อยใจก็แล้วเหนื่อยทรัพย์สินก็แล้วเพื่อความเป็นอยู่คนโลกยังไงยังไงก็คอยลูกมีชีวิตท่านทุกข์หนักแต่เรามาทุกข์แค่ท่านป่วยไข้ไมส่สบายจะไปนึกว่าทุกข์เกินไปนั่นไม่ถูก แล้วก็ทุก์พอดีกับความดีของบิดามันได้ที่ทุกข์พอเรามันก็ไม่ถูกมันไม่ถึงยังไม่ได้เศษของท่านแต่ถึงยังไงเราก็ต้องทุกข์ทุกข์อยากจะแหนทนหายจากโกาครคภัยไข้เจ็บแต่ถ้าบังเอิญท่านไม่หายท่านต้องตายเขานี่หนักมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าท่านต้องตายไปนี่ คนที่เป็นที่ปรึกษาที่เป็นหังเสือสำคัญคอยให้สติสมัญัญะเราอยู่หมดไปกำลังใจจะมีแต่ความอ้างว้างมีความเปล่าเปลี่ยวอารมณ์จิตที่เป็นสุขจะเกือบจะหาไม่ได้เลยนี่กำลังที่เรามีบิดามันดาเราก็ทุกนี่ทุกพระบิดามันดานะี แต่อย่าลืมว่าบิดามันดาและพ่อแม่ท่านทุกข์มากกว่าเราที่ทุกเพื่อท่านทีเน้นต่อมาถ้าเราเกิดมีคนรักถ้าเรายังไม่มีรักเราก็ยังไม่ทุกถ้ามีคนรักกันมาเริ่มทุกว่าคนรักจะรักเราหรือไม่รักเมื่อเขาบอกว่ารักแล้วเขาจะซื่อสัตย์ต่อความรักหรือไม่ อันนี้กำลังใจมันก็เป็นทุกข์แลแ้วถ้าหากว่าถ้ามีการมีความรักถ้าเกิดแต่งงานแต่งการกันขึ้นความสุขใจความพอใจมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็เพิ่มทุกข์ภาระที่ต้องเอาใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายสามีและภรรยา รวมรวมทั้งฝ่ายพวกพ้องของสามีและภัญญาด้วยความหนักใจมันจะเพิ่มขึ้นมามากนี่ความทุกข์มันจะตามมานี่ว่าในเรื่องความรักถ้าบาังเอิญคนรักป่วยเราก็ทุกข์เพราะคนรักคนรักต้องตายพัดพลาดจากไปเราก็ทุกข์เพราะคนรักนี่ความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์ เน,น้นด้านเน้งความโลภความอยากจะร่ำรวยคนเกิดเมื่อมาแล้วต้องอยากรวยด้วยกันทุกคนการอยากรวยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจริงก็เป็น,เป,นเป็นทุกข์แน่นอนเพราะการอยากรวยนด้ต้องเพิ่มแรงงานเพิ่มการงานทุกอย่างจะต้องหาไม่ได้ตามที่เราปรารถนา จะอดหลับอดนอนฟันฝ่านตายยังไงก็ตามพร้อมที่จะหามาการหาอย่างนั้นเพืก็แบ่งกายของความทุกข์เมื่อได้ทรัพย์สินมาแล้วก็ยังไม่หมดทุกข์มันเปลี่ยนจากทุกข์หามาเป็นทุกข์เก็บทุกข์ต้องระวังรักษาเกรงว่าทรัพย์สินจะสลายตัวไป ถ้าทรัพย์สินทั้งหลายเ้านั้นต้องสลายตัวไปความทุกข์หนักมันเกิดขึ้นรวมความว่ากการเกิดขึ้นมาเราต้องการความร่ำรวยจิตมันต้องการจิตต้องการความร่ำรวยประเภทนี้ก็เป็นการต้องการความทุกข์ต่อมาขอพูดสันส้นๆจะได้เข้าใจง่าย แต่เรื่องความทุก์นีขบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบจะไม่พูดละเอียดแค่ชี้แนะสันส้นๆเท่านั้นเองเมื่อมีความเข้าใจบุกรักก็มีทุกขโลภก็มีทุกข์่านนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในกิเลสมันก็ตามมาอีกนอกจากกิเลสความรักกิเลสความโลภกิเลสความโกรธมันก็ติดตามมา เจ้ากิเลสความโกรธนี่จริงๆมันก็มาจากความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไม่โกรธเรารักเราจรึงโกรธคนที่เรารักอย่างคู่ครองของเขาเราก็ดีเพื่อนของเราก็ดีบิดามัรดาญาติพี่น้องของเราก็ดีและร่างกายของเราก็ดีเรารักคนที่เรารักทุกคน ถ้าถูกลังแกคมเหงกันเลียงร้ายมอไรเราก็โกรธบคุคคลที่เขาทำอย่างนั้นอันนี้เราก็ไปมองดูคนที่เราไม่รักถ้าความรักไม่มีมันจะไม่มีความทุกข์ทางนี้เพราะอะไรเพราะคนที่เราไม่รักเขามีภัยอันตรายขนาดไหนเราก็มีความรู้สึกเฉยๆ เขาเกิดล้มเกิดตายขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกเฉยๆเขาจะอดอยากขนาดไหนก็ตามเราก็มีความรู้สึกเฉยๆเพราะนี่เราไม่ได้รักหากว่าคนของเราที่รักเมียนรายขึ้นมาเราก็โกรธให้โกรธเป็นปัจจัยขึ้นความทุกข์อยากจะฆ่ากันอยากจะมีฆ่าเก่งฆ่าอยากจะเป็นศัตรูก,ก,กันอารมณ์ความสุขไม่มีต้องคิดจะทำลายเขา เมื่อยังทำอันตรายเขาไม่ได้กำลังใจก็เต็มดิความเดือดร้อนป็นอาการของความทุกข์นี่รวมความว่าตัวเกิดตัวเดียวที่ทำให้เราทุกข์ต่อมาความหลงความหลงว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยบิดามารดาผู้มีพระคุณใหญ่ท่านจะต้องไม่ตายจากเรา พัญญาที่รักสามีที่รักบุตรที่ดาที่รักเพื่อนที่รักจะต้องอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยนี่เป็นอาการของความหลงคิดผิดแต่แถวสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องเป็นไปตามกฎธรรมดาเขาจะทรงตัวอยู่ไม่ได้วาระความแก่เข้ามาถึงเขาจะต้องแก่ วาระความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงเขาก็ต้องป่วยไข้ไม่สบายเมื่อความตายเข้ามาถึงเขาก็จะต้องตายวาระที่จะพ้นพากจากกันตามกฎของกรรมมีขึ้นเขาก็ต้องไปเมื่อเขาไม่ไปเราก็ต้องไปอาการอย่างนี้เราไม่เคยคิดจะมันมีขึ้น ถ้ามันมีขึ้นมาอะไรเราก็เกิดเป็นทุกข์มาน,นั้นนี่รวมความความทุกข์จากความหลงภายนอกและสิ่งที่มีสำคัญจริงๆก็คือหลงภายในภายในนี่ไม่ลึกซึ้งอะไรภายในก็เป็นภายนอกเป็นการเรีนในตัวของเราความรู้สึกของคนมักจะมีความรู้สึกคล้ายกับความเป็นจริง ในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องรับเป็นมรดกตกทอดสืบกันนั่นคือความแก่ความป่วยความพัดพลาดจากของรักของชอบใจและความตายแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหลงซีกตราร่างกายของเราเป็นเด็กเราอยากเป็นคนหนุ่มคนสาว บางครั้งบางคราวแล้วก็หลงว่าเราหนุ่มเราสาวจริงๆอันนี้เริ่มหลงตั้งแต่เด็กต่อมา่องความเป็นหนุ่มเป็นสาวและจิตใจมักจะเหยียดหยามคนแก่ว่ามีกายงกโก,ก,กงเงื่อนไม่มีการคล่องตัวแต่ความจริงก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแก่เหมือนท่านเลียนหลงหนุ่มหลงสาว ไอ้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันจะอยู่นานไม่ได้มันก็ค่อยๆเดินคลานเข้าไปให้ความเป็นคนแก่แตันนี้ถ้าเกิดการแก่เขาจริงๆก็ยังหลงอีกหลงว่าตัวเองยังไม่แก่คิดว่ายังหนุ่มยังสาวตอนนี้ถ้าความแก่มันปรากฏแต่คิดว่ามันไม่แก่การคล่องตัวไม่มีเท่าเดิม สติปัญญาความคิดไม่คล่องตัวเท่าเดิมแรงกายแรงใจไม่คล่องตัวเท่าเดิมเมื่อต้องการกําลังเท่าเดิมขึ้นมาเมื่อทําไม่ไหวอาการเมื่อเกิดความทุกข์และต่อมาคนแก่บางคนก็รู้ตัวว่าแก่แต่ความจริงความรู้สึกของคนที่มีกิเลสแก่มากแสนมากแต่มีความรู้สึกแก่นิดเดียว บางท่านหมดความรู้สึกคิดว่าไม่แก่เสียเลยเจอคนคลาวลูกเขาหลานอยากจะได้มาเป็นคู่ครองให้เยอะไปลืมตัวลืมความเป็นจริงนอาการของความทุกข์มันก็เกิดตอนนี้นเมื่อหลงตัวอย่างนั้นอาการเกิดขึ้นกับร่างกายความแก่เข้ามาถึงความงุกโเงื่อนปรากฏดก็ทุกข์ ความป่วยไข้มนสมบายเกิดขึ้นมาในร่างกายของเราก็ทุกข์ความหิวความหายเกิดขึ้นมาก็ทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็ทุกข์ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์ต่อมาถ้าทราบข่าวว่าความตายจะเข้ามาถึงเพียงแต่ว่ามีใครสักคนหนึ่งพยากร์ส่งเดช ว่าเธอเนี่ยจะสิ้นชีวิตอายุไขัยจะหมดแล้วจะต้องตายชะตาขาดนี่เจอมากแสนมากวิ่งวุ่นกันกลัดชะตาจะขาดหรือไม่ขาดก็ไม่ทราบแต่ทุนและทรัพย์สินเริ่มขาดทั้งนี้ที่เพราะอะไรเพราะทุกขใจมันมันดานเขาบอกว่าชะตาขาดจะตายก็เลยไม่อยากตาย ไม่อยากให้ย่าตาเป็นขาดต่อไปก็พยายามไปต่อชะตาไปหาหมอสะดกากเคราะห์บ้างไปหาหมอต่อชะตาบ้างไปหาหมอต่ออายุบ้างอันนี้ความจริงมันเป็นไปไม่ได้ถ้าวาระมันเข้ามาถึงจริงๆใครก็ตายอย่าลืมว่าพระอรหันต์ถ้าเป็นยอดของบุคคลดี ตายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมอรหันต์ก็ทรงนิพพานไม่มีใครจะทรงตัวทรงกายอยู่ได้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายได้ความหลงอย่างนี้มันก็มีกับคนจนได้ความหลงมีมากเท่าไรความทุกข์มีมากเท่านั้นกรวมความว่าความทุกข์มันเกิดกับเราอย่าลืมนะ เรื่องความทุกข์เนี่ยบรรดาเพื่อนพิจนุสมณีทั้งหลายค่อยๆค,คิดจงอย่าคิดว่าเราจะเห็นความทุกข์จริงจังครบถ้วนภายในวันเดียวค่อยๆค,คิดบันทีล้าจะน้อยเห็นคนเดินไปเดินมาถ้าพอจะถามก็ว่าเข้าไปธุระอะไรคําว่าธุระของเขานั่นเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด ที่เขาต้องเดินไปเพราะใจเขาเป็นทุกข์เรียกว่าสิ่งนั้นจะไม่สําเร็จสมความปรารถนาความทุกข์มันมีมาตั้งแต่ก่อนเขาจะเดินมาคนที่เดินร่วมกันด้วยกาลังของความรักต่างคนต่างก็มีทุกข์คิดให้ดีคนที่อยู่ร่วมกันจนกระทั่งมีลูกมีเต้าทุกคนก็เพิ่มความทุกข์อันนี้สังเกตง่าย มาด,ดูตัวของเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีความสุขและความทุกข์วันไหนที่เราไม่หิวไม่กระหายไม่ต้องกินข้าวกินปลามีกำลังดีมีไหมก็จะตอบว่าหาได้ยากถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆก็ดีแต่ความจริงมันไม่มีความหิวกระหายแปลกายของความทุกข์มันมีกับเรา โรคปัยไข้เจ็บมีกับร่างกายของเราการประกอบอาชีพต่างๆเพื่อทรงชีวิตอยู่มีในร่างกายของเราความแก่เป็นประจำวันคลานก็ไปหาความตายมีกับเราทุกวันความป่วยไข้ไม่สบายมีกับเราทุกวันอาการที่เฉียดเฉียดความตายมีกับเราเสมอก็รวมความมองทุกข์ให้เห็น ถ้ามองทุกเห็นแล้วก็ต้องมองจิตใจใช้ปัญญาจุดหนึ่งใช้ปัญญาน,น้อยค่อยคิดทิอย่าหักโหมมากเกินไปจะเลยดีค่อยๆค,คิดว่าคนทุกคนในโลกนี่มีสภาพเป็นอย่างนี้สัตว์ทุกตัวในโลกก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ คนชั้นดีเหนือคนธรรมดาทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แก่ร่างกายคือขันห้าเขาว่าองค์ก็มีสภาพอย่างนี้พวกบุคคลผูผผผผผผผ้ดีรองลงมาคือพระอราหันต์ทั้งหลายท่านทั้งหลายก็ต้องมีสภาพอย่างนี้เช่นเดียวกัน จิตใจของเราก็ยอมรับทับถือกฎของความเป็นจริงค่อยๆย,ยอมรับนะครับอย่าฝืนมันเร็วมันไม่มีความรู้สึกได้ง่ายนักหรอกแต่ถ้าเราคิดทุกวันทุกวันจิตใจจะเป็นสุขคิดไปคิดมาคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนราสัตว์ที่เกิดมาการเกิดของคนละสัตว์ต้องอาศัยขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าพูดอย่างนี้ก็กลุ้มใจเปล่า,ลาก็ต้องอาศัยร่างกายคือจิตหรืออาทิตย์สมานากายเข้ามาเสียงในร่างกายเนื้อร่างกายเนื้อที่ประกอบปฏิทัศสีเป็นเรือนร่างหรือเป็นหนุ่นถ้าเป็นเป็นหุ่น,นสําหรับอาศัยชั่วคราวมันมีอาการสุดโสม จิตยอมรับกฎธรรมดามองคนทุกคนเขาเต็มไปด้วยความทุกข์มองสัตว์ทุกประเภทเห็นก็เต็มไปด้วยความทุกข์มองร่างกายของเรามันเต็มไปด้วยความทุกข์มันสุดโม่มมันมีทุกขเวทนาทุกวันมองไปมองมาใช้ปัญญาพิจารณาพิจค่อยๆคิดไปทุกวันวันหนึ่งแต่ละวันเราพบอะไรเราก็พบแต่ความทุกข์ ลืมตายขึ้นมาเราไม่พบความสุขจริงจังสมบัติยิ่งมากความทุกข์ยิ่งมากบริวารยิ่งมากความทุกข์ก็ยิ่งมากแล้วเราจะทำยังไงก็ยอมรับน้ำถือกฎธรรมดาคิดตามที่พระพุทธเจ้าแต่งคิดค่อยๆค,ค,คิดว่าความจริงการที่เราเกิดมาเป็นคนนี่เราโงา่สายโง่ การเกิดมาเป็นคนแทนที่จะพบกับความทุกข์ก็ความสุขมันก็พบกับความทุกข์ตลอดเวลาถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์มันจะทุกข์มากกว่านี้เพราะมีความปรารถนาไม่สมหวังสัตว์มีความรู้สึกเท่าคนแต่ความปรารถนาไม่สมหวังเท่าคนมันก็ทุกข์มากขึ้นเป็นอสุรากายเป็นเปรต แต่เป็นสัตว์นรกจนหนักขึ้นไปกว่านี้ถ้าเราไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีความสุขชั่วคราวไม่ช้าไม่นานก็ต้องโดดกลับมาทุกข์อีกฉะนั้นเราจะต้องหาทางความปลดทุกข์ด้วยการยอมรับนับถือทุกข์มันเสียเลยยอมรับความจริงว่าทุกข์นี่มาจากร่างกาย ร่างกายมีมันได้เพราะอาศัยความเกิดเป็นเหตุเจนั้นเราก็ใช้ปัญญายอมรับตั้ถิอว่ามองร่างกายของใครก็ตามร่างกายทุกร่างกายจะต้องมีความแก่เข้ามาครอบงำทุกวินาทีอาการของความแก่เป็นยังไงกำลังกายสุดผิวพันสุดผมเผาสุด ฟันหักหมอหลอกอสุดสติปัญญาโสมแล้วก็ชีวิตเดินก็ไปหาความตายความเปลี่ยนแปลงร่างของร่างกายจะไม่มีเมื่อความแก่เข้ามาถึงคิดไว้ว่านี่เป็นธรรมดาของมันแล้วก็สักวันหนึ่ง้ันหนาในเวลาไม่ช้านักมันก็ต้องตายเป็นเรื่องของร่างกาย น่กจกนั้นร่างกายมีขึ้นมาแล้วมันก็มีความป่วยไข้เป็นธรรมบรรดาเป็นเรื่องของมันหากว่าเราไม่มีมันหรือมันไม่มีเราอาการทุกอย่างนี้จะไม่มีกับเราเมื่อมองเห็นทุกบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงมองไปมองมาจนทั้งใจเห็นว่าร่างกายเป็นทุกแต่ลงของใจไม่มีทุก ตัวนี้เนะี่ยที่พระพุทธเจ้าต้องการที่ผมพูดทุกมาตั้งเยอะแยะในความจริงมันยังไม่ใกล้ไม่เฉียดไม่หมดเข้าไปหรอกมันได้เล็กน้อยแต่วนไปวนมาเพื่อความเข้าใจขอบรรดาแทนพุทธบริษัทจุดที่มีความสำคัญคือมองเห็นร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายของเราเป็นทุกข์ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นทุกข์ ร่างกายของส์ก็มันทุกข์แต่ใจของเราไม่ทุกข์ใจของเราไม่ทุกข์เป็นไงเพราะใจมีปัญญาใช้สังขารุปเคขาญาณคือวางเฉยในร่างกายยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่าร่างกายสภาพจริงของมันเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องเข้ามาใส่ร่างกายที่ประกอบด้วยท่าทางสีและความโง่เง่าเต่าตนของเราสมัยใช่ก่อนมีปัญญาแต่ไม่ได้ใช้ปัญญามีตามองแล้วไม่จำมีหูได้ยินเสียงแล้วไม่จำตามองเห็นเด็กจากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มเป็นสาวเป็นคนใบกลางคนจากใบคนคน,คนเป็นคนแก่ แล้วก็คนป่วยให้มาสบายคนยากคนจนคนร่ำคนรวยมีฐานะไม่เสมอกันคนขัดคอกันคนทะเลาะกันคนมีทุกข์พลุพะเต่าเยอะเห็นแต่เราไม่จำเพราะที่เราไม่จำอย่างนี้เราจรึงมีความทุกข์หูก็ได้ยินสภาพอย่างนี้เราไม่จำอีกจึงมีความทุกข์แต่ชาตินี้เราจะจำละ เราจะจำแล,แล้วเราก็จะละเรียกว่าจำละจำไม่ว่าขึ้นชื่อร่างกายอย่างนี้สภาพมันเป็นทุกข์เราก็จะมีร่างกายอย่างนี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายจิตวางเฉยในร่างกายเอาแก่หรือเชิญจ้านายใหญ่จะแก่ก็เชิญแก่ป่วยหรือป่วยก็เชิญจ้าฉันทราบ แต่การเจ็บไข้าไมาสบายรู้แตกใจไม่เป็นทุกข์อารมณ์เป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันเท่านี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าท่านเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ใจหมดทุกข์มอไราถือว่าจบกิจในพระพุทธศาสนาระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน่าการที่จะก้าวข้าาความดีต่อไปขนา้าต้องรู้จักทุกข์ ถ้าบุคคลใดรู้จักทุกครบถ้วนบุคคลนั้นเป็นพระหนานแล้วก็จงอย่าพยาารณาผมเป็นหนานล่ะนี่พูนผมพูดตามลีลาของสองมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าถามว่าสมุทไทยล่ะก็ไม่ต้องพูดละผมขอยืนยันว่าบุคคลใดเห็นทุกทั้งหมดบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพระหนาน เห็นทุกแล้วก็มีสังขารุปเปก่ายานวางเฉยในทุกเท่านี้จบกิจพระพุทธศาสนาวันนี้หมดเวลาขอรับพูดเพลินไป้อลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่เพื่อนพิสุท่ามเนนามนดาญาโยมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี